เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ วันนี้เราเจอกันนะคะ วันพุธที่ 25 มิถุนายน อยู่กับเราสองคนค่ะ คุณทัดดาวทองอิ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำค่ะ
สวัสดีคุณอรพันธ์และคุณผู้ฟังนะคะ มาติดตามข่าวสารกันค่ะ แน่นอนวันนี้มีหลายประเด็นเรื่องของการบ้านการเมืองที่นำมาฝากคุณผู้ฟังให้ได้ติดตามกัน โดยเฉพาะต้องบอกว่าเป็นเรื่องร้อนนะคะ เพราะว่าการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญที่จะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม หรือว่าสัปดาห์หน้านี้เองนะคะ ก็เรียกว่าติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับกรณีที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาออกมาบอกว่าเขาเตรียมที่จะยื่นซักฟอกนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมถึงรัฐบาลนะคะ หลังจากเปิดประชุมสภา ซึ่งวันนี้มีความคิดเห็นจากหลายฝากฝ่ายด้วยกันนะคะ มาฝากคุณผู้ฟังค่ะ
และยังคงต้องติดตามต่อเนื่องนะคะกับการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็เตรียมลงพื้นที่ชายแดนอรัญญประเทศที่จังหวัดสระแก้ว ตรงข้ามปอยเปตนะคะเพื่อไปรับฟังปัญหาไปฟังข้อเสนอแนะแล้วก็รวมถึงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะเรื่องนี้ค่ะเปิดเผยโดยนายจิรายุห่วงทรัพย์นะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าวันพรุ่งนี้ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงแม่ทัพภาคที่1ปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงพาณิชย์ปลัดกระทรวงดีอธิบดีกรมศุลกากรรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจะร่วมกันลงพื้นที่ไปที่สระแก้วค่ะในเวลา 10 นาฬิกาก็จะได้เดินทางไปยังโรงเรียนอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อไปเป็นประธานนะคะในการประชุมหารือเกี่ยวกับผลกระทบจากมาตรการการกำหนดเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาที่ห้องประชุมโรงเรียนอรัญญประเทศโดยนายกรัฐมนตรีค่ะจะได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ชายแดนในพื้นที่กองทัพภาคที่1ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายพืชผลทางการเกษตรรวมทั้งการป้องกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
จากนั้นนะคะนายกก็จะเดินทางต่อไปยังบริเวณด่านพรมแดนบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศนะคะที่อยู่ตรงข้ามกับเมืองปอยเปตจังหวัดบันทายมีชัยของกัมพูชานะคะก็จะเป็นการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์บริเวณด่านชายแดนแล้วก็จะพบปะพูดคุยกับประชาชนผู้ประกอบการแล้วก็จะได้ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ด้วย ส่วนช่วงบ่ายค่ะก็จะเดินทางต่อไปยังบริเวณบ้านดงงูตำบลอรัญญประเทศเพื่อพบปะพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่รวมไปถึงจะได้พบปะกับนักเรียนและครูที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชารัฐบำรุง1ตำบลป่าไร่นะคะแล้วก็จะได้ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนที่ว่าการอำเภออรัญญประเทศด้วยซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะนายกจะเน้นเรื่องของการรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะและก็ความต้องการในพื้นที่ที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนและก็เจ้าหน้าที่นะคะรวมทั้งความเป็นอยู่ของประชาชนในบริเวณพื้นที่ด่านชายแดนด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะคะภายหลังจากที่ทั้งสองประเทศนั่นก็คือไทยและกัมพูชาได้ออกมาตรการตอบโต้กันในเรื่องของการปิดด่านชายแดนแน่นอนนะคะว่ามีผู้ได้รับผลกระทบและนายกรัฐมนตรีก็เดี๋ยวจะลงพื้นที่วันพรุ่งนี้เพื่อไปรับฟังปัญหาค่ะ ช่วงต่อไปค่ะพาคุณผู้ฟังไปติดตามกรณีที่พรรคภูมิใจไทยนะคะเตรียมยื่นซักฟอกนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลหลังจากที่เปิดสมัยประชุมสภาสามัญ3 กรกฎาคมนี้ติดตามรายละเอียดกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะอย่างที่บอกไว้ค่ะจะมาเกาะติดเรื่องของการเตรียมยื่นเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะคะของทางพรรคภูมิใจไทยซึ่งก็มี หลายความเห็นนะคุณอรพันธ์คุณผู้ฟังบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีกระแสข่าวว่าจะปรับครม.จะไม่ให้ครม.ใหม่เขาทำงานกันเลยหรือไงเปิดมาก็ยื่นซักฟอกกันเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้เองทางประธานสภาค่ะก็ออกมาบอกนะคะบอกว่านี่ก็เป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านนะคะว่าถ้าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือว่านายกรัฐมนตรีเองก็ตามเนี่ยโดยตนเองก็ไม่ขอวิจารณ์เรื่องของการเปิดอภิปรายที่มันอาจจะเร็วเกินไปหรือไม่หลังพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็เพิ่งจะถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ระบุนะคะว่าจริงๆเนี่ยยังไม่ทราบข่าวนะเพียงแต่ว่าตามกระบวนการของกฎหมายหากเปิดประชุมสมัยสามัญประจำปีแล้วเนี่ยพรรคการเมืองหากเข้าชื่อตามข้อบังคับและกฎหมายก็สามารถยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ค่ะซึ่งเป็นการประชุมสมัยใหม่สมัยแรกสามารถยื่นได้เพราะว่าปีหนึ่งให้อภิปรายไม่ไว้วางใจโดยการลงมติได้เพียง1ครั้งส่วนสมัยประชุมที่แล้วเป็นของปี67ซึ่งปีนี้ปี 68 นะคะก็จะนับเป็นสมัยที่1หากอภิปรายในสมัยที่1ในสมัยที่2มีการอภิปรายได้แต่จะไม่มีการลงมติค่ะ
เมื่อถามว่าจะถือว่าเร็วไปหรือไม่เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยก็เพิ่งจะถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะคะพอเปิดสมัยประชุมก็จะเริ่มยุทธศาสตร์ทางการเมืองซักฟอกทันทีประธานสภานะคะก็บอกว่าส่วนตัวไม่ขอวิจารณ์ค่ะเพราะว่าเป็นไปตามสิทธิ์ของฝ่ายค้านส่วน กรณีที่ยังมีคำร้องนายกรัฐมนตรีอยู่ในการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนั้นหากศาลมีคำสั่งรับคำร้องหรือไม่รับคำร้องหรือว่าสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จะส่งผลต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้หรือไม่ประธานสภาก็บอกว่าก็เป็นเรื่องขององค์กรอิสระที่จะได้พิจารณาไปตามหลักการไม่อาจคาดเดาคำสั่งศาลได้มีเสียงบางช่วงบางตอนของประธานสภาที่พูดถึงประเด็นนี้ไปฟังกันค่ะ
ถ้าเปิดสภาแล้วก็ พรรคการเมืองต่างๆนะครับ ถ้ารวมกันครบรายชื่อตามข้อบังคับแล้วก็สามารถจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจได้นะครับเพราะปิดการประชุม สมัยใหม่ปีใหม่ แล้วก็สมัยแรก ของปีใหม่ครับก็ยื่นได้ เพราะปีหนึ่งก็ให้อภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยการลงมตินี้ได้เพียงหนึ่งครั้งนะคราวที่แล้วก็ถือว่าของ ปีที่แล้ว อันนี้เริ่มปีใหม่ แล้วเป็นสมัยที่หนึ่งถ้าอภิปรายในสมัยที่หนึ่งก็สมัยที่สองก็เป็นการอภิปรายได้แต่ไม่มีการลงมติครับ ก็เป็นไปตามสิทธิ์ของ ฝ่ายค้านที่จะยื่นอภิปรายไม่วางใจได้ ถ้า มีประเด็นที่ต้องการจะซักถามรัฐบาลให้รัฐบาลตอบ แล้วก็มีการ ลงมติ ครับ
ค่ะก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะคะจากประธานสภาผู้แทนราษฎรในขณะที่ตอนนี้ท่านอยู่จีนนะคะไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการค่ะคราวนี้มาติดตามในมุมมองของพรรคประชาชนกันหน่อยมองเรื่องการที่พรรคภูมิใจไทยเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีมองอย่างไรซึ่งนายพริศวัชรศิลป์ค่ะโฆษกพรรคประชาชนมองว่าต้องดูจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะชี้ว่าขณะนี้เนี่ยประชาชนเริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลแล้วขณะที่พรรคประชาชนเตรียมหารือพรรคร่วมฝ่ายค้านหลังเปิดสมัยประชุมสภา 3 กรกฎาคมนี้ซึ่งนายพริศวัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคประชาชนได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะระบุว่า ตนเนี่ยทราบเรื่องนี้ผ่านการเสนอข่าวของสื่อมวลชนแต่ว่าในส่วนของพรรคประชาชนได้ยึดหลักการที่จะใช้กลไกของรัฐสภาในการตรวจสอบรัฐบาลสำหรับการขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตามมาตรา 151 นั้นก็เนื่องจากสถานการณ์การเมืองและประชาชนจำนวนไม่น้อยเริ่มสูญเสียความไว้วางใจต่อรัฐบาลพรรคประชาชนในฐานะฝ่ายค้านก็พร้อมทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลค่ะ
นายพริศนะคะกล่าวด้วยว่าการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 ก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการตรวจสอบรัฐบาล ดังนั้นพรรคร่วมฝ่ายค้านจำเป็นต้องหาข้อสรุปและจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการยื่นเรื่องนี้ร่วมกัน ส่วนเหตุผลที่รัฐบาลเรียกร้องขอเวลาในการทำงานก่อน เนื่องจากว่าเพิ่งจะปรับครม.ชุดใหม่ และตอนนี้เองก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2569 ด้วยซึ่งรัฐบาลนะคะก็บอกว่าตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เหมาะกับการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยนายพริษฐ์นะคะมองว่ารายชื่อครม.ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นชุดเดิมที่ทำงานต่อเนื่องมาแล้วขณะที่รัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยก็เคยทำงานในรัฐบาลมาก่อนก็ต้องรอดูว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจใครบ้าง ทั้งนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านเองก็จะได้รีบหารือร่วมกันนะคะซึ่งทางตนเองเนี่ยก็คาดหวังว่าในวันพฤหัสบดีที่3กรกฎาคมนี้ที่จะเปิดสมัยประชุมสภาซึ่งตนเองก็คาดหวังนะคะว่าวันพฤหัสบดีหน้าที่จะเปิดสมัยประชุมสภานั้นจะได้มีการนัดประชุมสภากันค่ะแต่ว่าก็มีกระแสข่าวนะคะว่าอาจจะยังไม่มีการเปิดประชุมนะเพราะว่าจนถึงขณะนี้นายพริษฐ์บอกว่าตนเองก็ยังไม่ได้รับหนังสือเชิญประชุมเลยซึ่งถือว่าผิดวิสัยเป็นอย่างมากตนเองก็หวังนะคะว่าประธานสภาจะเร่งดำเนินการในเรื่องนี้ค่ะ
ด้านฝากฝั่งรัฐบาลนะคะ อย่างรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมวันนี้เข้าสภามาร่วมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 69 นางมณพรเจริญศรีค่ะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะ โดยบอกว่าส่วนตัวเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยเพิ่งถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลที่ทำงานร่วมกันมา 2 ปีกว่า แล้วก็ไปทำหน้าที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน และก็จะเตรียมยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนั้น มันมีความเหมาะสมหรือไม่ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยสภาก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาร่างพรบงบ 69 จึงเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยควรเปิดโอกาสให้รัฐบาลได้ทำหน้าที่ก่อนได้หรือไม่ หากพรรคภูมิใจไทยจะเดินหน้าเรื่องนี้ก็อาจจะเกิดคำถามตามมาได้ว่า ขณะที่พรรคภูมิใจไทยทำหน้าที่บริหารกระทรวงต่างๆนั้นได้ทำอะไรไว้บ้าง แต่ก็มองว่าก็เป็นสิทธิของฝ่ายค้านแล้วค่ะ ซึ่งตนเองก็พร้อมชี้แจงค่ะ
นางมณพรนะคะยังได้กล่าวถึงมติของวิปรัฐบาลในการเตรียมพร้อมเปิดสมัยประชุมสภาด้วยบอกว่าในช่วงเปิดสมัยประชุมสภาโดยปกติแล้วเนี่ยการประชุมสภาก็จะมีในวันพฤหัสบดีที่ช่วงเช้าจะเป็นการพิจารณากระทู้ถามสดด้วยวาจากระทู้ถามทั่วไปแล้วก็กระทู้ถามแยกเฉพาะของสสส่วนช่วงบ่ายที่จะเป็นการพิจารณาร่างกฎหมายที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วแล้วก็ในวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะก็จะเป็นการพิจารณาร่างกฎหมาย เดิมทีเนี่ยวาระของสภาค่ะจะหยิบร่างกฎหมาย Entertainment Complex ขึ้นมาพิจารณาเป็นลำดับแรกแล้วก็จะตามด้วยร่างกฎหมายเสริมสร้างสังคมสันติสุขแล้วก็ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมประมาณ4ร่างด้วยกันทั้งนี้จากการที่รัฐบาลได้รับฟังความเห็นจากผู้เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านก็ย้ำนะคะว่าร่างกฎหมาย Entertainment Complex นั้นมีพื้นที่สำหรับเล่นคาสิโนเพียง10%เท่านั้น โดยในช่วงปิดสมัยประชุมค่ะรัฐบาลเองเนี่ยก็มีการพยายามที่จะจัดเวทีสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของร่างกฎหมายฉบับนี้ที่ต้องการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจของประเทศ ส่วนความเห็นของนายวิสุทธิ์ชัยนรุณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะที่เป็นประธานวิปรัฐบาลนะคะ ก็บอกว่าเห็นควรที่จะเลื่อนร่างกฎหมายฉบับนี้ออกไปก่อน โดยจะเลื่อนร่างกฎหมายเสริมสร้างสังคมสันติสุข รวมถึงร่างกฎหมายนิรโทษกรรมขึ้นมาพิจารณาเป็นลำดับแรกแทนค่ะ ก็เป็นอันว่าในวันที่ 9 กรกฎาคมที่จะมีการพิจารณาร่างกฎหมายของสภาก็จะยังไม่มีนะคะสำหรับร่างกฎหมาย Entertainment Complex ที่จะถูกหยิบยกมาตอนแรก ก็เรียกว่านี่เป็นความคืบหน้าแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมหลังจากที่ใกล้เต็มทีแล้วนะคะสำหรับการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณณัฐเดชพาไปตรวจสอบใครที่ชอบกินทุเรียนแล้วก็บางทีเผลอไปกินกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันอันตรายแค่ไหนทำให้หมดสติได้ใช่เรื่องจริงหรือไม่ตรวจสอบกันได้กับช่วง Check It Out ค่ะ
กินทุเรียนคู่กับแอลกอฮอล์ทำให้หมดสติได้ ใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้กับ Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีการแชร์ข้อมูลบนสื่อสังคมออนไลน์โดยระบุว่ากินทุเรียนคู่กับแอลกอฮอล์ทำให้หมดสติได้ จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขพบว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลจริง การกินทุเรียนคู่กับแอลกอฮอล์ทำให้หมดสติได้เป็นเรื่องจริงในการเพิ่มความเสี่ยงอย่างมากเพราะจะทำให้ร่างกายไม่สามารถกำจัดแอลกอฮอล์ได้ทำให้เสี่ยงต่อการหมดสติ ข้อแนะนำหากกินทุเรียนควรมีระยะห่างกับการดื่มแอลกอฮอล์ประมาณ 6 ชั่วโมง โดยแอลกอฮอล์มีฤทธิ์เป็นสารกดระบบประสาทส่วนกลางหมายความว่ามันจะเข้าไปชะลอการทำงานของสมองและระบบประสาททั้งหมด เมื่อดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในปริมาณมากและรวดเร็วร่างกายจะไม่สามารถเผาผลาญแอลกอฮอล์ได้ทันทำให้ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและส่งผลกระทบต่อสมองอย่างรุนแรง โดยเฉพาะส่วนที่ควบคุมการรู้สึกตัว เมื่อสมองส่วนนี้ถูกกดอย่างรุนแรงจะทำให้เกิดอาการง่วงซึม ซึมเศร้าและในที่สุดก็หมดสติหรือเข้าสู่ภาวะโคม่าได้ ส่วนการหายใจแอลกอฮอล์สามารถกดศูนย์การควบคุมการหายใจในสมองทำให้การหายใจช้าลงหายใจตื้นหรือไม่สม่ำเสมอซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ การควบคุมอุณหภูมิร่างกาย แอลกอฮอล์ทำให้เส้นเลือดขยายตัว ทำให้ร่างกายสูญเสียความร้อนได้ง่าย นำไปสู่ภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ ซึ่งอาจทำให้หมดสติและเป็นอันตรายถึงชีวิต ส่วนของการควบคุมการทำงานของหัวใจ อาจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือช้าลงได้ ภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษ การหมดสติเป็นสัญญาณที่ร้ายแรงของภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษ ซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ที่อาจถึงแก่ชีวิตได้ หากดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปในเวลาอันสั้น ร่างกายไม่สามารถกำจัดแอลกอฮอล์ได้ทัน ทำให้เกิดการสะสมของแอลกอฮอล์และสารพิษในร่างกาย ทั้งนี้การกินทุเรียนคู่กับแอลกอฮอล์ส่งผลให้เกิดอาการหมดสติได้ง่าย เนื่องจากสารกำมะถันในทุเรียน ซึ่งทุเรียนมีสารประกอบซัลเฟอร์หรือกำมะถัน สารเหล่านี้มีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในตับ ซึ่งเป็นเอนไซม์สำคัญที่ทำหน้าที่ย่อยสลายสารพิษ ที่เกิดจากการเผาผลาญแอลกอฮอล์ การสะสมของสารพิษ เมื่อเอนไซม์ถูกยับยั้งทำให้ร่างกายไม่สามารถกำจัดสารพิษได้อย่างรวดเร็ว โดยสารพิษนี้จึงสะสมในร่างกาย ทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่นหน้าแดง ตัวร้อน วิงเวียน คลื่นไส้ อาเจียน หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ และในกรณีที่รุนแรงอาจนำไปสู่อาการหมดสติ หรือถึงแก่ชีวิตได้ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารของกรมอนามัย สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.anamai.moph.go.th หรือโทรศัพท์สายด่วน 1478 โทรศัพท์หมายเลข 025904000
เอาละค่ะและทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัติที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้วันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและดิฉันอรพรรณขันทองคำลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ